สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆของวันอังคารที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันนะครับ ก็ สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมา สอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 062 818 0756 นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้นะครับ ค่าจัดส่งเหมา 50 บาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม 70 บาทนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต้นแรกนี้จะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์กระถาง 5.5 หรือกระถาง 6 ไซส์โตๆนะครับนี่ครับ ฟอร์มสวยมากครับนี่ครับ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับนี่ครับ แล้วก็มาต้นนี้ก็จะเป็นทองพกายมาศครับไซส์โตๆไซส์กระถาง 5.5 หรือ 6 เป็นลง 8 ได้เลยนะครับ อาจจะมีตำหนิที่ใบนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ก็จะแบ่งอยู่ที่ 250 บาทครับทองพกายมาศ และด้านในจะเป็นนี่ครับด้านในจะเป็นไชน่าทาวน์ก็จะแบ่งอยู่ที่กระถางละ 30 บาทครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหอคำหลวงแผงป้ายเขียวก็จะแบ่งอยู่ที่กระถางละ 30 บาทครับนี่ครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็น ธิดาลูซิเฟอร์สวยๆครับต้นนี้ก็แบ่งให้อยู่ให้พิเศษครับให้เอาไป150 บาทครับ150 บาท แล้วก็แสงจันทร์ต้นนี้ให้ไป 80 บาทครับเนี่ย ชมพูทวีปแผงติดนี่ครับติดเหลืองนิดหน่อยก็ไป 30 บาทครับต้นนี้ให้ไปพิเศษเลย แล้วก็เศรษฐีบ้านนอกด่างประมาณนี้ก็ให้ไป 30 บาทครับเนี่ย ก็หนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์นี้ก็แบ่งอยู่ที่ 50 บาทครับเนี่ยนี่ครับ ไซส์กำลังเริ่มกัดสีครับ ส่วนนี้จะเป็นเศรษฐีบ้านนอกนี่ครับ ติดเหลืองด่างเหลืองครับต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่ 40 บาทครับติดด่างเหลือง ส่วนตัวนี้จะเป็นซับมั่งคั่งไซส์กระถาง 6ครับโตๆเลย ซับมั่งคั่งตัวนี้แบ่งอยู่ที่ 150 บาทครับนี่ครับมีกระถางเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คแดเนียลครับหนูป้ายสวยมากครับตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทครับแจ็คแดเนียล100 บาท มาด้านนี้ก็จะเป็น หลังเต่านะครับนี่ครับเป็นไม้ใหม่ตัวที่ จำนวนอย่างน้อยนะครับหลังเต่าแบ่งพิเศษให้เอาไป 150 บาทครับนี่ครับต้นนี้ เป็นราคาแบ่งปันนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นธิดาชาละวันหน้าชมพูนะครับเนี่ย ไซส์กระถาง6กระถาง 5.5 หรือ 6 ครับ ธิดาชาละวันก็แบ่งอยู่ที่ 160 บาทครับมีต้นเดียวนะครับนี่ ส่วนต้นนี้จะเป็นเหมันตะฤดูสวยมากครับต้นนี้นี่ อยู่ในกระถาง 5.5 หรือกระถาง 6 นะครับนี่ครับ เหมันตะฤดูแผลงครับต้นนี้ก็เอาไป 100 บาทนะครับ มีต้นเดียวนะครับนี่ แล้วก็จะเป็นกู๊ดไนท์ไซส์กระถาง 6 โตๆสวยๆเลย กู๊ดไนท์ไซส์นี้ก็แบ่งอยู่ที่ 250 บาทครับเนี่ย ด้านในก็จะเป็นเขียวเหนียวซับก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทครับ แล้วก็จะมีเกาะเกร็ดไม้แยกหน่อมาแบ่งให้2กระถางก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ40 บาทครับเนี่ยเกาะเกร็ดไม้แยกหน่อครับเอาไปกระถางละ40 บาทพอนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นลูกไม้กัดลายครับลูกไม้ก็จะเอาไป30 บาทครับต้นนี้ไซส์โตๆเลยไป30 บาทพอแล้วก็อึ่งกาบสวยๆกระถาง6ครับ สวยมากครับต้นนี้อึ่งกาบสวยๆก็แบ่งอยู่ที่100 บาทครับไซส์โตนะครับ ไซส์โตมากเลยชุดนี้ ด้านในก็จะเป็นดารุมะครับดารุมะให้ไปพิเศษเอาไปพิเศษเอาไป40 บาทครับดารุมะ40 บาทแล้วก็เรนูนครต้นนี้ก็ เอาไป40 บาทครับแล้วก็เพชรจอมทองสวยๆเลยต้นนี้เนี่ยครับนี่ เพชรจอมทองก็ไป50 บาทครับเนี่ย อันนี้จะเป็นมอนเทเล่แผงก็ไปไว้30 บาทครับเนี่ย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Sunset Sky ครับ Sunset Sky ที่สวยก็เอาไป40 บาทครับ Sunset Sky นะครับนี่ครับ เอาไป40 บาทนะครับ Sunset Sky เป็นไม้สวยนะครับ ด้านในนี้จะเป็น Tomorrow ก็เอาไป40 บาท หมอโชคตัวนี้ก็เอาไป40 บาทครับเนี่ย แล้วก็เทวาอภิรักษ์สวยๆเอาไป40 บาทครับเนี่ย นี่ครับหน้าไม้ที่สวยเลยครับเทวาอภิรักษ์ครับไปกระถางละ40 บาทครับเนี่ย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แผงครับนี่ครับแผงป้ายก็ไปกระถางละ40 บาทครับ มีแบ่งให้2กระถางครับเนี่ยครับ3กระถางครับเนี่ยเอาไปกระถางละ40 บาทพอครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น ซิกซาวเออร์หรือบาเลต้านะครับ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับผมก็แบ่งให้พิเศษเอาไปกระถางละ40 บาทพอนะครับนี่ครับกระถาง40 บาทเอาไปลุ้นนะครับ กาเทวาสุวรรณต้นนี้เอาไป40 บาท เกสรภูมิลินต้นนี้ก็เอาไป40 บาทครับเนี่ย ส่วนต้นนี้จะเป็นเทพชุมนุมแผงก็เอาไป40 บาท เทพศรีลินใบกลมๆสวยๆก็เอาไป40 บาทครับเนี่ย อันนี้เป็นโรสแผงครับให้ไป40 บาทครับให้ไปราคาเบาๆเลย ขอคนไว้นะครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็น ธิดาลูซิเฟอร์ครับนี่ครับด่างประมาณนี้ครับเอาไป ผมให้ไป100 บาทครับนี่ครับ นี่ครับส่วนต้นนี้จะเป็นปีศาจแผงครับก็ให้ไป100 บาทครับสวยมากครับชุดนี้นี่ครับ ปีศาจแดงแผงครับนี่ ด้านนี้จะเป็นแสงจันทร์ครับสวยๆเลยก็เอาไป80 บาทครับแสงจันทร์นะครับนี่ครับ ทองคำขาวต้นนี้ให้ไปพิเศษเอาไป50 บาทนะครับ ก็ซันชัยเดย์ต้นนี้ก็เอาไป80 บาท รัศมีจันทร์ก็40 บาทครับต้นนี้สวยครับไซส์โตนะครับเอาไปลงกระถาง6ได้เลยครับรัศมีจันทร์ต้นนี้ไป40 บาทหมอโชคต้นนี้ก็ไป40 บาท ก็ลูกไม้ด่างสวยๆก็ไปกระถางละ30 บาทครับนี่ครับ ลูกไม้ใบไผ่ต้นนี้ก็ไป40 บาท ส่วนด้านในนี้จะเป็นคุณพระนะครับคุณพระก็ไป100 บาทครับต้นนี้ นี่จะเป็น เมืองหนองคายแผงที่สวยไซส์โตๆก็เอาไปพิเศษให้ไป100 บาทครับ นี่จะเป็นเจ้าจันเพนที่สวยก็ไป40 บาทครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นสามเกลอ สามเกลอครับใบกลมๆก็แบ่งให้ไป100 บาทครับสามเกลอ นี่จะเป็นมณีมรกตแผลงครับเขาเป็นตัวแผลงนะครับนี่ครับต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่80 บาทครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นเทวาสุวรรณไซส์โตๆสวยๆก็แบ่งอยู่ที่เป็นไฟอยู่ในกระถาง6นะครับโตๆเลยเอาไป70 บาทครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นทองวิเศษครับด่างสวยป้ายสวยมากก็ไป ให้ไป50 บาทครับต้นนี้สวยมากครับ นี่จะเป็นฟลอริดาครับสวยมากครับฟลอริดาก็แบ่งอยู่ที่30 บาทครับให้ไป30 บาทพอแล้วก็เดชชัยศรีเป็นไม้เริ่มลงหัวครับก็แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเทวีสุริยาแผลงครับเนี่ย อาจจะเป็นเอเทพชุมนุมแผลง เป็นไม้แผงครับผมไม่แน่ใจชื่อก็เอาไป60 บาทพอนะครับเนี่ย นี่เป็นทศกัณฐ์หน้าทองเริ่มกัดสีแล้วครับนี่ครับเริ่มกัดชมพูแล้วก็แต่เป็นไม้น่าจะเริ่มลงหัวแล้วผมก็แบ่งอยู่ที่80 บาทครับ แล้วก็ทองทาราแผลงป้ายน้ำตาลไซส์โตไซส์กระถาง 5.5 หรือ 6 ไซส์โตครับไปลงกระถาง8ได้เลยครับล้นๆเลยก็แบ่งอยู่ที่200 บาทครับ แล้วก็ทองคำขาวไซส์โตๆนะครับนี่ครับ ต้นนี้น่าจะเป็นไม้พร้อมทำแล้วนะครับต้นนี้ ทองคำขาวก็แบ่งให้พิเศษเอาไป150 บาทพอนะครับนี่ไซส์โตมากนะครับเป็นไม้พร้อมทำจำนวนนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นปีศาจแดงแผงครับนี่ครับปีศาจแดงแผงไซส์กระถาง6ครับโตๆเลยครับนี่ ผมแบ่งพิเศษให้เอาไป150 บาทพอครับให้ไป150 บาทพอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกนิดนะครับ เป็นลายอึ่งครับก็แบ่งอยู่ที่100 บาทไซส์โตๆล้นกระถาง4ครับไปลง6หรือ8ได้เลย นี่ก็เป็นสวงอีสานไซส์โตๆเลยก็แบ่งอยู่ที่60 บาทนี่ครับสวงอีสานครับเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทองพูนทองพูนก็แบ่งอยู่ที่40 บาท แล้วก็สุวรรณสอนแผลงมีโอ้โหฟอร์มกอเลยครับน่าจะพร้อมทำจำนวนครับก็แบ่งอยู่ที่40 บาทแล้วก็เทพลกครับนี่จะเป็นต้นไม่แผงครับ เทพลกต้นนี้ไซส์โตลุ้นด่างนิดหน่อยก็เอาไป40 บาท นี่ก็จะเป็นลูกของสยามนฤมิตครับใส่โอ้โหกัดสีแดงๆที่สุดเลยก็แบ่งที่30 บาทครับต้นนี้นะครับ ลูกสยามนฤมิตต้นส่วนต้นนี้จะติดป้ายนิดหน่อยก็แบ่งที่40 บาทครับนี่ครับลูกสยามนฤมิตนะครับนี่ครับ ราศีมีนก็แบ่งอยู่ที่40 บาทครับนี่ครับ นี่เป็นลูกไม้ฟอร์มกอสวยๆเลยใบหอกใบไผ่ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับนี่ครับ เป็น100 บาทพอด้านนี้ก็จะเป็นฮกหลงขาวไซส์กระถาง6โตๆน่าจะทำจำนวนได้แล้วนะครับต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับ ไป100 บาทพอแล้วก็ ราศีสิงห์แผงไซส์โตๆก็แบ่งอยู่ที่60 บาทครับไซส์โตๆน่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น ศิลาแผงครับเนี่ยศิลาแผงไซส์โอ้โห ไม่แน่ใจว่า จะเป็นต้นจอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็แต่ถ้าจอมก็จอมมาประมาณเป็นปีนะครับ ผมก็แบ่งให้พิเศษเอาไปกระถางละ100 บาทเท่านั้นนะครับเอาไป100 บาทพอครับต้นนี้ ครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นทองนพเก้าก็ไซส์โตๆก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับเนี่ย ให้เป็นราคาเบาๆไปเลยครับส่วนต้นนี้จะเป็นทองนพเก้า G2 ก็ขออยู่ที่150 บาทไซส์โตๆครับเป็นไม้งานหัวนะครับเริ่มมีหัวแล้วน่าจะทำได้แล้วด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเฟอร์รารี่กัดสีมาแล้วนะครับเฟอร์รารี่ก็แบ่งที่50 บาทครับไซส์โตๆส่วนต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ไซส์โตๆเลยอยู่ในกระถาง4ล้นๆไปลงกระถาง6ได้เลยครับนี่ เอาไป70 บาทครับลูกไม้ครับนี่จะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงแผง ก็แบ่งอยู่ที่100 บาท นี่ก็จะเป็นกริดมนตาฟอร์มกอก็เอาไป40 บาทครับนี่ครับ แล้วจะเป็นมนบุษบาฟอร์มกอก็เอาไป40 บาท นี่เป็นทองคำขาวก็50 บาทครับก็แสงละวีก็ขออยู่ที่150 บาทครับแสงละวีครับเป็นไม้จำนวนน้อยนะครับนี่ครับ มาด้านนี้ก็จะเป็น เทพกาลเวลาครับจะเป็นงานหัวนะครับน่าจะคือไม้เริ่มลงหัวน่าจะใกล้ทำได้แล้วก็ เทพกาลเวลาก็แบ่งอยู่ที่100 บาทครับเนี่ย เป็นงานหัวนะครับนี่ก็100 บาท ส่วนต้นนี้ก็100 บาทครับสวยๆเลยเทพกาลเวลาส่วนศิลาแผงหน้าม่วงก็เอาไป40 บาทครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นรัชตะพังแก้วฟอร์มกอนะไม่แน่ใจว่าเป็นไม้จอมหรือเปล่าแต่ว่าเขามีประมาณ3ต้นครับใน1กระถางก็ แบ่งอยู่ที่70 บาทครับมีต้นเดียวนะครับนี่ และลูกไม้ใบหอกเหลืองก็30 บาท แล้วก็กลุ่มทองน่าจะเป็นงานหัวก็แบ่งอยู่ที่80 บาทแล้วก็บับเบิลบี ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นไม้จอมหรือเปล่าแต่ก็จอมประมาณน่าจะปีหรือ2ปีครับต้นนี้ก็แบ่งให้อยู่100 บาทครับบับเบิลบีนะครับนี่ ให้100 บาท นี่จะเป็นมนตาสรายุก็งานหัวนะครับเริ่มมีหัวแล้วก็แบ่งอยู่ที่80 บาทแล้วก็แฮปปี้เนตเริ่มลงหัวแล้วก็แบ่งที่200 บาท นี่จะเป็นลูกไม้ใบนี่ครับใบหอก เป็นลูกไม้บอนกาบก็แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีผมก็ มีบอนสีแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 062-818-0756 นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้ค่าจัดส่งเหมา50 บาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม70 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ